พระปางยับยุมนี่ก็คือเป็นพระพุทธรูปที่มีผู้หญิงเปลือยกายกอดไว้ในท่าทางของพระพุทธรูปที่เปลือยกาย ซึ่งพระปางยับยุมไม่เกี่ยวกับเรื่องทางเพศใด ๆ เลย มันเป็นปริศนาธรรมล้วนๆในอุบายะ ในการแสดงธรรมของครูอาจารย์ที่ท่านสร้างขึ้นมาเพื่อให้ลูกศิษย์ได้ใช้ในการปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะ ความหมายพระปางยับยุมหรือยับยำแปลว่าพ่อกับแม่และอีกความหมาย ผู้หญิงที่กอดองค์พระแทนความกรุณาและองค์พระแทนถึงปัญญา ปัญญาและความกรุณารวมกันกลายเป็นสภาวะแห่งพุทธะ และมันไม่เกี่ยวกับเรื่องทางเพศใด ๆ เลยล้วนๆ พระสำคัญที่เป็นปางยับยุมหนึ่งก็คือพระอวโลกิเตศวรสองพระวชรสัตว์สามก็คือพระวชรธรและมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งชื่อว่าพระสมันตภัทรพุทธเจ้ารวมถึงพระพุทธเจ้า54ด้วยนะครับ แค่นี้แหละ
โอ้ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับโอ้